สวัสดีครับ ผมช่างเบิร์ดครับ วันนี้จะมาลอกกระจก Apple Watch Series สาม สี่สิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกพร้อมทัชสกรีนนะครับ คือเครื่องลูกค้านะครับ ทัชสกรีนไม่ได้ด้วย แล้วก็กระจกแตกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลอกให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าวิธีการลอกจอ Apple Watch เนี่ยจะลอกยังไงครับ ซีรีส์หนึ่งถึงซีรีส์เจ็ด ถ้าแตกเฉพาะกระจกแบบนี้เราสามารถลอกได้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนจอยกชุด เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยครับว่าวิธีการลอกลอกยังไงครับ ไปดูกันเลย เพลงมา
มีกางเกงลีวายตัวเก่าเก่า ใส่เสื้อสีดำตัวบางบางใส่เกลือเก่าเก่ารุ่นนานยางออกลา ไปพบน้องสาวบ้านเจ้าอยู่ในลาน สวยขาดช่างบาดหัวใจชาย ผิวขาวตาคมผมสยายพี่แอบมอง แค่ได้มองก็ชื่นใจ แค่ส่งยิ้มไปไม่คิดลวงหลอก แค่อยากทักทาย ภาษาคนบ้านนอก ไม่ว่างได้บอกรักเธอ
เขาบอกว่าคุณช้างอาภัพรัก เลยชายเงินตราเลยได้ร่างกายวันทองมา เพราะติดสินบนบีดอนมารดาแล้วว่าคุณเพนชายหน้าตา ไรมนต์คาถาให้ลงไหล เมียหนึ่งเมียสองก็ครองใจ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Apple Watch ลอกจอนะครับ ลอกจอหรือเปลี่ยนกระจกนั่นเองนะครับ ซีรีส์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราสามารถลอกได้หมดเลยนะครับ ก็ท่านใดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ร้านช่างเบิร์ดด้วยนะครับ ร้านช่างเบิร์ดอยู่สปปลาวครับ เบอร์โทรติดต่อ เก้า เจ็ด สี่ สอง เก้า หก แปด แปด อีกเบอร์นึงนะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด สาม สี่ เก้า ครับ สามารถติดต่อเราได้เลยครับ ซ่อมผลิตภัณฑ์ Apple ทุกชนิดนะครับ ด้วยช่าง มาตรฐานนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ